สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูปักอีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค ส่วนในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคในช่องปาก วันนี้จะมีโรคอยู่สองโรคด้วยกันนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้โรคแรกก็คือโรคฟันผุนะครับ และโรคที่สองคือโรคปริทัน โรคฟันผุเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับตัวฟัน โดยสังเกตจากจุดสีน้ำตาลนะครับ หรือรอยดำๆบริเวณฟัน หากปล่อยทิ้งไว้นะครับ การผุของฟันมันจะลุกลาม แล้วก็เกิดเป็นรูชัดเจนขึ้นนะครับนักเรียน อ่ะ อันนี้ก็คือรูปนะครับ จะเป็นจุดสีดำๆนะครับ ขึ้นตามบริเวณฟันนั่นเองสาเหตุของโรคฟันผุนะครับ เกิดจากเศษอาหารตกค้างอยู่บริเวณซี่ฟัน และบริเวณร่องฟันกรามนะครับ ที่เราใช้บดเคี้ยวอาหารนั่นเอง ก็จะทำให้แบคทีเรียเนี่ยสร้างกรดขึ้นมาทำลายตัวฟัน หรือเวลาเรารับประทานอาหารที่มันมีรสหวานๆมากเกินไปนะครับ ก็จะเกิดเศษอาหารตกค้างอยู่นะครับ มาดูระยะและอาการของโรคฟันผุนะครับ ระยะเริ่มแรกเลยนะครับ ฟันเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสี โดยเฉพาะตามหลุมร่องฟัน แต่ยังจะไม่มีอาการปวดใดๆนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีเข้มขึ้นนะครับ คล้ำขึ้น ระยะที่สอง เมื่อเนื้อฟันเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเริ่มผุนะครับ จากเนื้อฟัน ถ้าเราไม่ได้รับการรักษาโดยการอุดฟันนะครับ เวลาเรารับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มันเย็นหรือหวานๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการเสียวฟันขึ้นมา ส่วนระยะที่สาม คราวนี้จะผุมากถึงไปถึงโพรงประสาทฟันนะครับ โพรงประสาทฟันเนี่ย สาเหตุที่มันปวด เพราะว่าโพรงประสาทฟันจะมีหลอดเลือดแล้วก็เส้นประสาทเนี่ย ทำให้เราเจ็บปวดบ่อยๆ เวลาเราฟันผุนะครับ จะปวดมากตลอดเวลา ถ้าเราอุดฟันไม่ได้นะครับ ก็ต้องถอนทิ้ง แต่ถ้าเราจะรักษานะครับ รากฟันเนี่ย เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันสูงเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาฟันสำคัญนะครับ มาดูโรคที่สอง โรคปริทันหรือโรคเหงือกอักเสบนั่นเองนะครับ โรคนี้มีสาเหตุมาหลายๆข้อนะครับ อย่างแรกเลยข้อที่หนึ่ง เราแปรงฟันเนี่ยทำความสะอาดฟันไม่ถูกวิธีนะก็จะทำให้เกิดคราบจุลินทรีย์เนี่ยที่มันมากับอาหาร แล้วก็กระดูกเบ้าฟันนะครับ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียในคราบจุลินทรีย์เนี่ยก็จะปล่อยสารพิษ ทำให้ย่อยเหงือกและกระดูกเบ้าฟัน และอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะกลายไปเป็นคราบฟันนั่นเอง สอง มีหินปูนในน้ำลายมาก หินปูนก็จะเป็นลักษณะก้อนสีเทาๆนะครับ ขาวๆเหลืองๆ หินปูนก็จะมาเกาะสะสมบนแผ่นคราบฟัน โดยเฉพาะบริเวณคอฟันนะครับ คอฟันก็ที่ติดกับเหงือกนั่นเองนะครับ มันก็จะเริ่มทับซ้อนเกกันขึ้นมา และสิ่งที่สามนะครับ พวกคนที่ชอบสูบบุหรี่นะครับ มาดูอาการนะครับของโรคปริทันหรือโรคเหงือกอักเสบ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็จะมีอาการอักเสบบริเวณเหงือก แล้วก็บริเวณรอบๆฟัน อาการระยะแรกเลยนะครับ เหงือกจะเป็นสีแดงๆ มีเลือดออกบ้างนะครับ เวลาเราแปรงฟัน หลังจากนั้นเหงือกก็จะบวมนะครับ พอบวมแล้วมันก็จะไม่ยึดติดกับตัวฟัน ทำให้เกิดกลิ่นปาก พอนานๆไปนะครับ ความอักเสบเนี่ยก็จะเริ่มมีหนองออกจากช่องระหว่างเหงือกกับฟันนั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกอย่างคือเป็นฝีที่เหงือก เหงือกก็จะเริ่มแยกตัวออกจากฟัน เมื่อนานเข้านะครับนักเรียน ฟันก็จะเริ่มโยกแล้วก็ห่าง บางทีเรารู้สึกว่าฟันมันยาว มันไม่ใช่นะครับนักเรียน ฟันมันจะห่างนะครับ เพราะเหงือกมันแยกออก แยกตัวกัน สุดท้ายฟันมันก็จะหลุดออกมานั่นเอง อ่ะ ดูนะครับ อันนี้คือรูปภาพเบื้องต้นนะครับ รูปแรกซ้ายมือนะครับ เป็นเหงือกแบบปกติเลย พอรูปกลางนะครับ เริ่มอักเสบ พอรูปที่สามก็เป็นปริทันเห็นไหมครับ เหงือกจะเริ่มแยกตัวออกมา พอสุดท้ายฟันเราก็จะหลุดออกมานั่นเอง อ่ะ อันนี้คือรูปตัวอย่างนะครับ พอหนักอาการหนักเข้านะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างในภาพที่เห็นนะครับ เหงือกเริ่มบวมบ้างนะครับ ฟันก็เริ่มหลุดออกจากเหงือกนะครับ มาดูการดูแลรักษาป้องกันโรคฟันผุแล้วก็โรคปริทันกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ หลังตื่นนอนและก่อนเข้านอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่เราใช้แปรงฟันเนี่ย อย่าแปรงเร็วนะครับ ใช้เวลาสักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับ มีหลายขั้นตอน ครูจะยกตัวอย่างเช่น การแปรงฟันบนนะครับ โดยการใช้แปรงเนี่ยปัดลง การแปรงฟันล่างปัดขนแปรงขึ้นนะครับ เพื่อนำเศษอาหารออก ส่วนฟันกรามที่อยู่ข้างในก็แปรงนะครับ ถูได้ปกติ และสุดท้ายอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะครับ อมฟลูออไรด์หรือใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ ก็จะทำให้ช่วยเพิ่มให้ความแข็งแรงของฟันนะครับ แล้วก็สารฟลูออไรด์เนี่ยยังสามารถช่วยยับยั้งการผุของผิวเคลือบฟันได้ด้วย ข้อที่สาม เลือกใช้แปรงสีฟันที่มีคุณภาพ ควรจะใช้ขนแปรงที่มันอ่อนนะครับ หรือแข็งปานกลาง เพราะมันจะได้ไม่ทำอันตรายต่อเหงือกและฟันของเรา ด้ามแปรงก็ให้ยาวให้มันพอประมาณจับถนัดมือนะครับ หัวแปรงก็มีความกว้างและความยาวพอเหมาะ สามารถเข้าไปทำความสะอาดฟันได้ทุกซี่ โดยเฉพาะฟันกรามที่อยู่ข้างในที่เราใช้ เคี้ยวอาหารนั่นเอง ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงของหวานและของเหนียว เช่น พวกลูกอม ทอฟฟี่ พวกนี้ที่ทำมาจากน้ำตาลนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันค้างตามซอกฟันนะครับ แล้วมันไปผสมกับน้ำลายเราเนี่ย มันจะทำให้เกิดคราบอาหาร แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฟันเราผุได้ ข้อที่ห้า ตรวจสุขภาพกับทันตแพทย์ทุกๆหกเดือนนะครับ เพื่อดูว่าฟันเราแข็งแรงไหม มีโรคหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะได้ฟังคำแนะนำของแพทย์ ในการดูแลรักษาฟันให้ถูกวิธีนั่นเอง ข้อที่หก หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มประเภทชากาแฟนะครับ สาเหตุที่ทำ สาเหตุที่หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟ เพราะว่าชากาแฟเนี่ยมันมีสารทำลายผิวเคลือบฟันนะครับ มันจะทำให้เกิดคราบฝังแน่นที่ฟัน เราจะทำให้ฟันเราฟันเหลือง ไม่ขาวสดใส แล้วก็ทำให้ฟันผุได้ง่ายนะครับ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารประเภทผักผลไม้ เช่น แตงกวา ฝรั่ง ชมพู่นะครับ อาหารประเภทนี้นะครับ จะช่วยทำให้ความสะอาดของฟันเนี่ยดีขึ้น ข้อที่เจ็ด หลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหารที่แข็งมาก อันนี้ง่ายๆเลยคือ อาจจะทำให้ฟันเราหักได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครูปาก็มีสาระความรู้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ